สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมต้อนรับพ่อพี่น้องสู่ขู่สุขคนเข้าสู่ช่องแนวทางตัวเลขครับผมเป็นช่องแบ่งปันแนวทางตัวเลขนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับแอดกะสีมานำเสนอในส่วนของ พ่อผู้ใหญ่ใจดีแจกสูตรสองตัวล่างเด็ดๆนะครับอ่ากะใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพ่อพี่น้องถือผิดเป็นเรื่องธรรมดาเพิ่นให้มาจังไดแอดนำเสนอไปจังซั่น เพิ่นให้มาตัวใดเพิ่นให้มาลักษณะใดแอดก็นำเสนอไปตามนั้น อ่า เอาแอดก็สิเริ่มทำย้อนหลังให้เบิ่งตั้งแต่งวดวันที่สิบหกเมษายนออกแปดห้า อืม สองพฤษภาออกศูนย์หก สิบหกพฤษภา ออกแปดเจ็ด หนึ่งมิถุนาออกสองศูนย์ สิบหกมิอ่าสิบหกมีนาบ่เนี่ย
มิยอ
มิยอบ่อ๋อมิถุนายนออกศูนย์หกแล้วก็หนึ่งกรกฎาคม ออก เก้าหนึ่งครับเออจังไรว่าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาพ่อพี่น้องลองไปเบิ่งดูว่ามันถูกต้องบ่แอดเขียนถูกต้องบ่สถิติย้อนหลังนี่เฮาสิมาเริ่มเฮ็ดตั้งแต่งวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกแปด อ่างวดนั้นเลขออกแปดห้า อ่ะเอากระดาษไปนึงมาเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิได้รู้ว่าวิธีเฮ็ดเฮ็ดจังไดสำหรับสูตรนี้ อ่าเป็นสูตรสองตัวล่างเขียน แจกสูตรสองตัวล่างพ่อผู้ใหญ่ใจดีนะเขียนไว้เทิงๆอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แจกสูตรสองตัวล่างนะครับสูตรสองตัวล่างเพิ่นมีอยู่ สามสี่ สูตรนะครับอันนี้แอดเอามา อ่านำเสนอเมื่อนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับแอดก็สิเอามาให้เบิ่งเป็นเรื่อยๆนะครับกว่าเพิ่นสิคัดกรอง มาได้เป็นตัวเลขเนี่ย แต่ละงวดแต่ละงวดนี่เพิ่นมีเป็นสิบสูตรส่วนสิมาคัดกรองออกมาสิเลขเพิ่นสิมาถือโป้งให้เฮาเนาะมาถือโป้งให้เฮา เพิ่นคัดกรองมาแล้วคัดกรองมาอีกจากสูตรซุมนี้ละวันต่อไป สองตัวนี่มีอยู่สาม สี่ ห้าสูตรพุ่นละสองตัวนี่ส่วนสามตัวบนก็มีอยู่อีกเป็น สามสี่สูตรคือกัน ซึ่งแอดกะสิทยอยมานำเสนอพ่อพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับอ่า อ่าโอเค แจกสูตรสองตัวล่างพ่อผู้ใหญ่ใจดี อ่ะเริ่มจากงวดนี้เลยเริ่มอ่าเริ่มจากงวดวันที่สิบหกเมษายนออกแปดห้า อืม
เขียนงวดนำบ่
เออบ่เฮานำเสนอไปแล้วเด้แต่ที่แรก
ตั้งแปดห้า
เดี๋ยวเพิ่นสิไปเบิ่งดอกเออเดี๋ยวเพิ่นสิฟังเสียงแอดไปนำดอก
ตั้งสิ
เลขออกแปดห้า บานี้กำลังหลักบานี้ ใส่กำลังหลักซุมนี้เอิ้นกำลังหลักบ่แม่นกำลังวันกำลังหลักเพราะว่ามันเป็นเลขสองตัวเรียกกำลังหลักว่าซั่นเพิ่นว่า เออกำลังหลักของแปดก็คือหกเจ็ด กำลังหลักของหาก็คือสี่เก้า อ่า เพิ่นว่ามันเริ่มเข้ามาแต่ปีนี้เลขอ่าซุ้มนี้น่ะบ่เข้าบวกลบคูณหารไปเลย อ่าเลข ซุ้มนี้น่ะมันบ่เข้ามาได้ เกือบสองปีละ
เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก
อ่าเพิ่งมาเข้าอีกนี่ล่ะบ่เข้ามาปีกว่าสองปีละเพิ่งมาเข้าอีกก็เลยเอามานำเสนอกัน
เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกใส่หก
อ่าแม่นบ่
สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์
เออ
เลขออกงวดวันที่สองพค
สองพค ออกศูนย์หก
ออกศูนย์หก
เออสี่เพิ่นเบิ่งเลยออกศูนย์หกถูกต้องขีดจวด
ออกศูนย์หก
โอเคอ่ะบัดนี้เฮ็ดงวดต่อไปเอาศูนย์หกตั้งบัดนี้ อ่านี่มันเปลี่ยนสีครับพ่อพี่น้อง ฉะนั้นแล้วจะใช้วิจารณญาณ อ่าเพื่อพ่อเราบอกว่า เลขซุ้มนี้นะบ่ถึงมาปีกว่าสองปีละเพิ่งสิมาเข้าอีกเนี่ยแต่ว่าคันเข้ามันเข้ายาวว่าซั่นอ่าจริงเท็จซ้ำใดนี่ก็พิจารณาเอาเด้อพ่อพี่น้อง อ่านำเสนอให้เป็นแนวทางศูนย์หกบ่ อ่ากำลังกำลังหลักศูนย์ก็คือสามสี่ กำลังหลักหกก็คือห้าสาม เพิ่นวางสั่นให้เป็นเขียนมาเนาะ อ่าบวกลบคูณหารกันไป
สี่บวกเจ็ดเป็น เออสามบวกสี่เป็นเจ็ด
อ่าเป็นเจ็ด
สามบวกห้า
ห้ากับสามเป็นแปด
เป็นแปด
เออ โอเค งวดต่อมาเลขออกแปดเจ็ดถือว่าป๊าดว่ามันจับว่างตะกี้ไปเฮ็ดหยังอยู่คือบ่ส่งมาให้สูตรไหม
งวด งวดต่อมาสิบหกพคออกแปดเจ็ด
ออกแปดเจ็ดป๊าด เลขเข้าบัดนี้เฮ็ดหยังอยู่คือบ่ส่งมาตะกี้เนาะ
อืม วันนี้เอา
เพิ่นว่าหกกระสอบพ่อว่าซั่นสูตรนี่ว่าซั่น หกกระสอบพ่อนี่นี่ว่าซั่น เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อว่าซั่นเอา
เอาแปด
เลขออกถูกต้องกันบ่งวดแปดเจ็ด
ถูก
บาทนี้มา ตั้งแปดเจ็ดบัดนี้ <coughs> ตั้งแปดเจ็ด อืม ตั้งแปดเจ็ดว่าที่แปดนี่เลขกำลังหลักอยู่หกเจ็ด เจ็ดอยู่หกสาม อืมเอาบวกลบคูณหารกันเบิ่ง
เจ็ดบวกสามเป็นสิบ
ตะกี้เปียงค่อยบ่เอามาให้กันในอีพ่อเอ้ย
หกบวกหกเป็นสิบสอง
เลขออกหยังงวดต่อมา
เลขออกหนึ่งมียอสองศูนย์ล่าง
ออกสองศูนย์
นี่
ป๊าด
ตรงตรง
โอ้ยอยากฟังสี่จักสามงวดนี่ก็พอแล้วเศร้าชื่อเลยเด้
แม่น
ฟังสี่จักสามงวดนี่คือจังเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งไว้นี่ สามงวดนี่เออ พอแห้งแล้วเศร้าชื่อเลยตลอดชีวิตความเลี้ยง
ตั้งด้วยสองศูนย์บอกนี่
ตั้งด้วยสองศูนย์บัด
สองศูนย์
อืม
กำลังวันสอง
อ่ากำลังหลักของสองก็คือเกียรสอง
เจ็ดสอง
อืมกำลังหลักศูนย์คือสามสี่
นี่เลยสามสี่
อ่า ก็คือสามสี่อืม
สี่บวกสองเป็นหก
สี่บวกสองเป็นหก อืม
สามบวกเจ็ดเป็นสิบ
เป็นสิบใส่ศูนย์ เรียกว่ายังไป
เลข ออกสิบหกมิยอหกศูนย์
ใส่ละ
นี่
ป๊าด ปะโทสี่งวดเหรอ
ค่ะสี่งวด
สี่งวดติดนะ
ห้าค่ะห้า
ตรงๆตัวนี้สี่หางวดเหรอ
สี่งวด
หือ โอ้ยตะกี้ก็บ่ส่งมาเลยเนาะอีพ่อเอ้ยบ่คือเงินเถียเนาะบัดนี้
ต่อไปตั้งด้วยศูนย์หกเพื่อจะหาผลลัพธ์หนึ่งกค
อืม เออเอาตั้งด้วยศูนย์หกเพื่อที่หาผลลัพธ์ อ
งวดื
ม
กำลังศูนย์ก็คือสามสี่
อืม กำลังศูนย์
กำลังหกคือห้าสาม
กำลังหกคือหาสาม
สามบวก
สี่กับสามเป็นเจ็ด
สี่กับสามเป็นเจ็ด
อืม ห้ากับสามเป็นแปด
ห้ากับสามเป็นแปด เอ้างวด
งวดต่อมาได้ออกยังฮะนี่
ออกเก้าหนึ่ง
ฮะ
ออกเก้าหนึ่ง
ออกเก้าหนึ่งไหลเลขมาออกแปดเจ็ดก่อนนี่
แปดเจ็ดตั้งแต่นี่ค่ะตั้งแต่งวดสิบหกข้อข้อ
ฮะ
สิบหกข้อข้อ
งวดจังไหน อ๋อแปลว่างวดนี้ผิดบ่
ค่ะงวดนี้ผิด
เฮ้ยจังได มึงเลย
นี่เดี๋ยวมันออกเก้าหนึ่ง
ฮะ
ออกเก้าหนึ่งแต่ว่าคำนวณได้แปดเจ็ด
งวดใดงวดหนึ่งบ่หนึ่งมิถุนายน
หนึ่งหนึ่งกคงวดสุดท้าย
มิถุนากรกฎา เอ่อ ในสถิติเพิ่นเพิ่นเขียนไว้ว่าเลขออกศูนย์หกแล้วมาออกแปดเจ็ดก่อนค่อยมาออกเก้าหนึ่งนี่
อันนี้ออกศูนย์หกแล้วมาออกแปดเจ็ดแล้วมาออกสองศูนย์แล้วมาออกศูนย์หกแล้วมาออก
เออ
เก้าหนึ่ง
แล้วมาออกแปดเจ็ดอีกรอบหนึ่งค่อยเก้าหนึ่ง
แปดเจ็ดมันอยู่บน
บอก มันแม่นอยู่
อันนี้แปดเจ็ดล่าง
ก็ถือว่าถือคือเก่าอันตัวงวดนี้ก็สิวางซั่นเนาะอ่ามันได้แปดเจ็ดเอาโอเค อืม เอาเขียนไปเดี๋ยวผมเบิ่งสถิติกัน ใน
ที่นี่งวดนี้ได้บ่เนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
งวดสิบหกกค
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ๋อผมเบิ่งผิดพี่น้องผมเบิ่งผิดอ่าถูกต้องแล้วล่ะเนี่ยที่เขียนไปนะเพิ่นเขียนมานะถูกต้องแล้วเจ้าผมก็หลงสนเพราะผม อ่ะ บาทนี้เขากลับมาเขียนในส่วนกำลังวันให้เพิ่นตัว ให้ เอฟ ซี เขาไปเฮ็ดตัว กำลังวันนะครับ
วันนี้งวดสิบหกกอข้อเอาเอาศูนย์หกตั้ง
เอาศูนย์หกตั้งไปเลย
เอาเก้าหนึ่งป่ะ
อืมเอาใส่
วันออกเก้าหนึ่ง
โอ้มันเอาเก้าหนึ่งบ่
แม่น
โอ้เอาเอาเก้าเอาอะไรนี่ละเอางวดที่เขาที่หาผลลัพธ์งวดต่อไปมันมันนั่นเนาะ
เอาเก้าหนึ่งตั้ง
เออเอาเก้าหนึ่งตั้ง
เพื่อที่จะหา เมื่อวันที่สิบหกจะถึงนี้
อืม อืม
กำลังวันเก้า
อืมกำลังวันเก้า ได้แก่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
อืม กำลังวันหนึ่งได้แก่สี่กับหก เอา
ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด
วันนี้ออกตรงๆอีกในแม่เนาะ ได้ตัวใดล่ะ
สี่บวกศูนย์เป็นสี่ ได้สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งป๊าดโอ้ยออกสี่หนึ่งตรงๆก็ยังจังหวัดที่ผ่านมาในแม่เนาะ
ค่ะพลิกงวดเดียวนั่นก็ถือว่าโอเคอยู่
อ่า เออขีดเส้นใต้แล้วเขียนอะไรเอ่ยไว้ รอว่าสั่น อืม อ๋อ รองวดที่สิบหกกค หกแปดให้รอเออนี่ล่ะสวยมานี่เอากระดาษอีกแผ่นหนึ่ง ไปเขียนอ่านั่นเขียนกำลังวันให้เพิ่น เนาะ พินข้างหลังเขียนเลย เขียนเลขกำลังวันให้เพิ่นตัวใหญ่ๆให้เพิ่น อ่าเขียนหนึ่งสองสามสี่ห้า ลงไป เอาแถวละห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าลงนี้ อืม โอเค บัดนี้ก็ขีดเจืดแล้วก็นั่น หนึ่งได้แค่สี่หก ขีดยาวโหดแท้ เนาะปานนั่นละ
ขีดยาวๆเลย
อืม มันสิบ่เปียงน้ำมันโพดบ่คือขีดยาวขีดไกล
เอา สอง
สองเจ็ดสอง สามแปดห้า สี่หกเก้า ห้าสองศูนย์
เจ็ด
หกห้าสาม เจ็ดหกสาม แปดหกเจ็ด เก้าศูนย์ห้า ศูนย์สามสี่ อ่านี่แหละครับผมรายละเอียดทั้งหมดครับพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นชุดสองตัวนะครับอ่าสองตัวล่างของคุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีเด้อพ่อพี่น้องเอาลองเอาไปพินิจพิจารณาลองเอาไปวิเคราะห์เบิ้งชอบประจัดคัดกระพานครับทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่การันตีว่าจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่การันตีว่าจะถูกไม่รับประกันว่าจะถูกเพราะว่า เพื่อนให้มาจังไดเฮาก็นำเสนอจังซั่นล่ะถือผิดมันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นการคำนวณนะพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่ผู้หมุนอยู่กองฉลากยังบ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ ฉะนั้นแล้วให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้สติก่อนที่จะลงทุนไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะลองเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งครับเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งเฮ็ดเดินหน้าเบิ่งค่อยเบิ่งอีกจักสามสี่งวดว่ามันเข้าบ่เข้าจังไดก็ค่อยพิจารณาเบิ่ง ครับผมเอาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับผมมีอหยังนะครับก็ โทรมาถามมีอหยังบ่เข้าใจก็ค่อยโทรมาถามครับเอาจะไหนโชคดีไม่ใช่สุขุสุขคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ